สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเบิงวิถีชาวบ้านอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตาตาพอพอพอเพิ่นสานแหพี่น้อง ได้หลายปากแล้ว แกสานมานี่ตั้งแต่เป็นบ่าวจนเฒ่าแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ยังสายตาดีกว่าเฮาเนาะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นแหผู้บ่าวโรงงานเขาสั่งพี่น้อง ปากนี้เท่าไหร่ตา
พันห้า
พันห้าพี่น้อง
พร้อมหวาน
หืมพร้อมหว่านเลยแม่นบ่
ที่ลูกไข่พร้อมหวานเลย
อืม
พันห้า แหโป้ สามเซน
สามเส้น
ก็สั่งแล้ว
ประมาณจักมือแล้วตา
อู้ นับมือไม่ได้หรอกทำบ้างไม่ทำบ้าง
แต่ก็ต้องลองมาติดตามกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พันหานี่ยาวส่ำใด
แปดศอกเก้าศอก
อืม
แปดศอกเก้าศอก
ตาไหนดูสิสอดยังไงไปยังไงมายังไง
สอดนี่แหละ ตัดสองทีแล้วแทงขามันแทงกลางมัน ตัดไปที่หนึ่ง ที่สอง เนี่ยที่สาม ได้ดำมัน ทำยากมันลื่นมันรูดแล้วทักทีเดียวสองที สองสาม มันช้าแต่มันมาตรฐาน
ตะเลิดยังไงล่ะตา
ก็เลยแขสิ
เหรอ
เลยแข
เลยแค่บ่ จะไม่แก้ไหมจะบ่
แก้ใหม่สิ
คุยเพลินนะ
อืม มาผูกแขมแล้ว คุยเพลินก็ไปเลย
โอ้อันนี้แค่มัน
อืม มันแน่น
มันไม่เหมือนด้ายขาวเนาะ
มันสามเทือมันก็ตักสามเทือมันแน่นมันอยู่
อืม
ตักสองเทือมันเป็นอย่าง
พี่น้อง เดี๋ยวมาตามกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มาตามเบิ่งที่ว่ามัน ไกลๆแล้วอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อืม ไก่ก็มาขันไก่ๆกองกันนี่ละ อันนี้วิธีแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้จะเป็นห้องเก็บแหพี่น้อง ห้องเก็บแหเพิ่น แหยาวเลยพี่น้อง อุปกรณ์เนาะ ของชาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ สีดำแล้วก็มาสีขาว แต่อันนี้จะมาเป็นสีขาว อันนี้เพิ่นไปใส่ของเพิ่นประจำ มานประจำ อันนี้สีขาว พร้อมลูก พร้อมเลย เป็นงานจักสานเนาะพี่น้องเนาะ สืบสานสืบทอดมา ตีนเดี๋ยวจะมีลวดลายเนาะ สีเขียว สีดำ นี่เป็นแบบสีเขียวพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นราคาก็อยู่ที่พันห้าสองพันพี่น้อง แล้วแต่ ตามสั่งเพิ่น อันนี้สีดำ
แห้งไม่แห้งไม่รู้แล้วถามคนฉีดยา ไม่ได้ปั๊มเบิ้งบ่ ไม่ได้ปั๊มเบิ้งไม่ได้ลง
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ละพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้